นี่นะคะ พี่เอ็มอะเวลาชิมกับข้าวนะคะ ไม่ค่อยติไม่ค่อยอะไร เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า แกงส้มวันเนี้ย อันนี้เกลือนะทุกคน แต่อันเนี้ยเราปรุงไว้หมดแล้วนะคะ
Wow.
อันเนี้ยเกลือ เราจะลองดูดิว่า เขาอะจะพูดว่าไง ไปเราไปดูกันพี่เอ็มพี่เอ็มมานี่แป๊บนึง ชิมให้หน่อยสิวันเนี้ยมันเป็นไงไม่รู้อะอร่อยไหม
ยอดแล้วฝีมือเมียอืม
อร่อยใช่ไหม
อืมอืมอืมอร่อยทำไมอะ
อร่อยไหมถาม พี่ไม่เคยติไม่เคยอะไรเลยมันเป็นไปได้ได้ไง
อร่อย อร่อยอร่อย
หนูทำกับข้าวพี่ชมตลอดว่าอร่อย
อืมทำไมอ่ะ
อะเอาดีๆ อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย อร่อยอ่ะ
ให้พูดอีกทีหนึ่ง
อืมอ่ะ
พี่ชิม พี่ชิมพี่ชิมไม่หมดเลย
ชิมแล้ว ชิมแล้วฮะ
ชิมไม่หมดเลย
โอ้โหหมดเลยเหรอ
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อ่าอร่อยก็กินให้หมด ทุกคนคะ ต้นคลิปเนี่ยเราเห็นกันไว้ว่าไงคะ อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะ
มัน
อันนี้คือรักหรือว่ายังไง ที่พูดว่าอร่อยอะ
อร่อยจริงทำไมอ่ะ เอ้าทำไมวะ
ทุกคน เดี๋ยวไปเฉลยดีกว่าเนาะว่าเขาอะรักพี่จ๋าจริงหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
โอเค ไปตามดูกันค่ะ อร่อยใช่ไหม อืม
อืม